โอ้ยไปครับผม หากดเบิ่งเงินก่อนเงินเดือนออกมื้อนี้สิได้เท่าใดบุนี่ กับบรรยากาศร้อนๆหนาวๆ มื้อนี้บ่หนาวปานใดวะเนี่ยนะครับผม หยุดงานครับมื้อนี้ต้องหยุดงานนี่ซื่อเด้นะ หยุด ลาพักร้อนครับผมลาแบบได้ค่าจ้างปกติครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเงินว่าแบบนี้สิได้ส่งบ้านเท่าใดนะครับผมแล้วอัตราการแลกเปลี่ยน มื้อนี้อยู่ที่เท่าใดนะครับผม เห็นเรทเงินแล้วก็ล่าลอยครับผมพี่น้อง FC ครับเอาใจซอย ผู้มาขายแรงงานผู้มาล่าฝันในญี่ปุ่นครับผม บ่ไหวก็กลับบ้านเฮาส่ำนั้นล่ะเนาะนะครับผมบ่ต้องอีหยังมากมาย ครับผมบรรยากาศผมที่เก็บภาพบรรยากาศสู่เบิ่งครับผมนี่บรรยากาศระหว่างทางคนเดียวครับผมเป็นวันศุกร์ที่14เดือน11 2025สวัสดีครับผมสวัสดี FC ม่อนซังชาแนลกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมบรรยากาศวันหยุดของผมเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ปกติเฮ็ดงานแล้วแต่มื้อนี้ผมลาพักร้อนครับผม ลาพักร้อน ว่าก็เลยว่าวันนี้จะไปกดเงินสู่พี่น้อง FC เบิ่ง นะครับผมว่าเงินเดือนนี้สิได้ส่งบ้านเท่าใดและอัตราการแลกเปลี่ยนในปัจจุบันนี้อยู่ที่เท่าใดนะครับผมเดี๋ยวผมสิ ให้เบิ่งครับผมว่าอัตราการแลกเปลี่ยนอยู่ที่เท่าใดนะครับผมพี่น้อง FC ครับโอ้ล่าลอย เลขเงินตอนนี้ครับผม 0.2075 ครับผมพี่น้อง FC ครับตอนนี้เวลาบ่าย 2:20 นาทีวันที่14เดือน11 2025ครับผมนี่อันนี้คืออัตราการแลกเปลี่ยนเงินตอนนี้ เงิน 10,000 เยนแลกได้อยู่ที่ 2,000 กับ 75 บาทนะครับผม ประมาณนี้สมัยก่อนก็แลกได้หลายอยู่ใบหนึ่งก็แลกได้ประมาณ 2,700 บาท 2,800 บาทยังว่า ยังตอนที่ว่าเลขเงินถือคักๆเลยดิ27 28นะครับผม ช่วงมาใหม่ช่วงผมมาใหม่ๆก็ เงิน 10,000 เยนแลกได้อยู่ที่ 3,000 บาทนะครับผมตอนนี้แลกได้อยู่ที่ 2,000 บาทนะครับผมพี่น้อง FC ครับเพอๆถ้ารวมค่าส่งค่าฝากเข้าไปแล้วก็ ประมาณพันปลายๆ 1,900 กว่าบาท สิประมาณนี้ นะครับผมบอกเลยว่าหนักหนาเอาการบอกเลยว่าช่วงนี้มัน ผมว่าผมสามารถใส่คำนี้ได้เด้ มันเป็นช่วงตกต่ำอีหลีสำหรับผู้ที่มาเฮ็ดงานหาเงินส่งบ้านอยู่ประเทศญี่ปุ่นตอนนี้นะครับผม สำหรับค่าเงินณปัจจุบันน่ะอีหลีกล้าผมว่าผมกล้าเว้าคำนี้แล้วก็มันสามารถใส่คำนี้ได้พร้อมนะครับผม มันเป็นช่วงตกต่ำสำหรับคนมาเฮ็ดงานในญี่ปุ่นนี่เดี๋ยวช่วงนะครับ คุณนะครับผมขอถัดในบ้านอาเด้นะ น่าจะใส่เข้าบาเล่ครับผมเพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วนะครับผมเพราะว่าช่วงหน้าหนาวเขาจะใส่เข้าบาเล่ <coughs> โอ้ย เมื่อยล่าร้อยครับผม จากที่จังไหนเนาะ เอาจังไหนก็ฝากติดตามชีวิตกันต่อไปครับผมที่ เป็นจังไดผมก็รอเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนว่ามันเป็นตะคือบ่หรือว่าผู้ใดมีประเทศใดแนะนำบ่นะครับผมแต่ เนี่ยก็ที่กลับไปพักอยู่บ้านซะก่อนนะครับผมไป ไปตั้งหลักอยู่บ้านจากว่างจากข่าวกันดอกนะครับผมไปแม่นกลับก็ได้ก็คิดว่าน่าจะเร็วๆนี่แหละนะครับผมสำหรับผมนะครับ บ่รู้ว่าผู้อื่นสิเป็นยังไงเนาะเพราะว่า มันเสียเวลาแม้สำหรับผมนะผมว่ามันเสียเวลานะครับผมว่า เรามาเฮ็ดงานอยู่ตั้งว่าตั้งกวางตั้งไกลบ้านมาได้เงินเดือนมันก็ จากที่เราเคยได้หลายเนาะนะครับผมเอาง่ายๆซะนะครับผมตะกี้2 เดือนแสน2 เดือนแสนกว่าแสนกว่านะครับผม ซุมื้อนี้2 เดือนบ่เห็นเงินแสนนะครับผม2 เดือนก็บ่เห็นเงิน50,000ก็บ่เห็นเด้นะครับผมซุมื้อนี้2 เดือนเห็นเงิน30,000ปลายๆ40,000นึงเด้ นะครับผมก็เลยมองว่า สำหรับผมเด้อนะครับผมแต่ว่ารู้ว่าอื่นสิคิดคือผมบ่สำหรับผมผมมองว่า อยู่บ้านเฮาเดือนละ20,000 30,000 2 เดือน3 เดือนก็สิบ่เห็นเงิน20,000 30,000 40,000นี่บ่ถ้าแม่นหาอยู่บ้านเฮาก็ได้ผมคิดจังซี่แหละนะครับผมแต่ว่าผมก็ บ่สิบ่ไปเข้าโรงงานก็ไปเฮ็ดโรงงานดอกไปบ้างสิไปพักแล้วก็สิ ไว้เอาไปหาทางใหม่นะครับผม ก็สิลองไปขายสิ่งขายของเบิ่งเดี๋ยวปรึกษาคนทางบ้านเนี่ยนะครับผมแต่ว่า ผู้เฒ่าก็บ่ได้ว่าหยังดอกผมก็เว้าบอกปรึกษาผู้เฒ่าไปแล้วนะครับผมว่ามันสู้บ่ไหวแล้วนะครับผมสำหรับผมอะ เรื่องเงินมันก็แห้งมีแต่ต่ำลงต่ำลงสินะครับผมแล้วก็ ของก็มีแต่แพงขึ้นแพงขึ้นนะครับผมเพราะว่าสิ้นปีนี้ปีหน้าค่าของก็สิเพิ่มขึ้นอีก ของก็ราคาของก็จะขึ้นอีกนะครับผมแล้วรอเบิ่งว่าต้นปี ค่าเงินมันสิเป็นจังไดไตรมาสแรกมันสิเป็นจังได ก็ฟังข่าวติดตามนักวิเคราะห์ เขาวิเคราะห์นั่นวิเคราะห์นี่ให้ฟังอยู่เนาะผมถ้ามันบ่คือก็ เอาไว้เจอกันประเทศไทยบ้านเฮาเลยนะครับผมอันนี้บอกพี่น้อง FC ไว้ ถ้าเมื่อใดเมื่อนึงเห็นผมโผล่อยู่ประเทศไทยก็ได้เด้นะครับผมอ้าวมาแต่เมื่อใดก็สิว่าเด้นะครับผมบ่แน่เด้นะครับ รอเบิ่งนำกันชีวิตมันสิเป็นจังไดต่อ ตอนนี้ ก็เอาใจซอยสุบูสุคนนั่นแหละ รวมทั้งตัวผมพร้อมแล้วก็พี่น้อง FC พร้อมพี่น้อง FC ที่เข้ามาไม่พร้อมนะครับผมโอ้ อุกอ่างหลายนะครับผม บอกมาแล้วก็ท้อไม่ครับผมลอยครับจากเคยได้บักเงินเดือนบักหลายๆวันนี้ ซ้ำเงินเดือนหายไปครึ่งต่อครึ่งเงินส่งบ้านเท่านั้นนะครับผม แล้วก็บ่แม่นว่าเจ้าของใช้เงินเปลียงก็ตะกี้เด้ ซุมื้อนี้ก็ประหยัดจะรู้ว่าสิประหยัดจังไดแล้วนะครับผม ประหยัดไปก็คือจังคำว่าประหยัดเด้ซุมื้อนี้เพราะว่าอย่างที่ว่าของมันแพงครับผมของมันแพง แล้วก็บ่รู้ว่าหักค่าอีหยังแน่ แล้วก็เดือนนึงหักบ่แม่นน้อยๆเด้อยู่ญี่ปุ่นเฮ็ดงานนะ ตกเงินบ้านเฮาก็หมื่นปลายๆ20,000เด้แล้ว9ใบ10ใบว่าเด้ครับผม 90,000 เยนแสนเยนพุ่นเด้นะครับผมหักต่อเดือนนะผมสิบวกไปให้นะครับ ค่อนข้างที่สิลำบากเลย จ่มทุกคลิปผมก็จ่มไปซั่นล่ะ สิเอิ้นว่ามันสิเป็นไอที่จมคือจังไอที่จมอยู่เกาหลีแล้วบ่บุญ นะครับผม มันบ่รู้อะเนาะผู้ใดก็บ่คิดว่ามันสิเป็นแบบนี้นะครับผมสถานการณ์มัน โอ้มันเว้าบ่ถูก <laughs> โอ้ยผักกาดป่าออกแล้ว เอ้าบ่ได้แวะเก็บผักกาดป่าบ่น้อ <laughs> นี่ครับผมบรรยากาศเขาก็ไถไร่ไถนาแหละครับผมเดี๋ยวผมจะไปกดเงินซะก่อนครับผมกดเงินก็ว่าจะไปซื้อเครื่องใช้เรียกว่าสิไปร้านเวียดนามจักหน่อยแม่นว่าไป งานเวียดนามไว้ไปเมื่อวันอาทิตย์บ่จักนะครับผมไปยามมื้อนี้เขาย้านเขาบ่ลงของเที่ยนะครับผมว่ามื้ออื่นนัดทีมงานไว้ นัดน้องไว้ว่าจะพากันไปซื้อของอยู่โอกาซากิอยู่ เดี๋ยวจังไดผมจะถ่ายคลิปสู่เบิ่งดอกในมื้ออื่นนะครับผมแต่วันนี้ว่าสิไปกดเงินแล้วก็สิ ไปซื้อเครื่องใช้เบิ่งก่อนนะครับผมว่ามันสิเบิดเท่าใดเนาะจังได๋แล้วผมสิเว้าให้ฟังดอก เดี๋ยวนี้ได้ส่งบ้านเท่าใดนะครับผมเดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟัง เดี๋ยวรอผมสิกลับบ้านก่อนเดี๋ยวผมสิมาจัดแจงเรื่องเงินเดือนให้ฟัง แล้วก็เฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นน่ะ มันต้องได้รับเงินประมาณเท่าใดมันถึงจะอยู่ได้อยู่แบบเราบ่ต้องคิดหลาย นะครับผม คือคันคือซุมื้อนี้ผมบอกเลยว่า สิเป็นบ้า นะครับผมบอกเลยไปเจอกันครับผมไปกดเงินก่อน ไปครับผมมาแล้ว ได้เท่าใดเนาะ ได้ส่งบ้านเท่าใดเนาะเดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวกดเงินก่อนครับแป๊บนึง โอ้ อุกอ่างอีหลีครับผมอุกอ่างน้ำเล่นเงินนี่ดี ซุมื้อนี้ ลำบากครับ ใครสิมากะคิดดีๆ
しばらくそのままでお待ちください。いらっしゃいませ。こんにちは。
อี
しばらくそのままでお待ちください。
ยังไม่ได้ใบสลิปเงินเดือนนี่ครับผมปกติเขาแจกกันเมื่อนี้แหละ
紙幣をお取りください。ご利用ありがとうございました。
เงินเดือนผมได้ประมาณ20กว่าๆนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 18 19 20 20 1 2 3 4 5 6อันนี้6ใบนี่แบ่งไว้กินเจ้าของ6ใบนี่เอาไปใส่ไว้กินเจ้าของซื้อของใส่ของกิน6ใบ นะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ส่งบ้าน14ใบสิได้เงินเท่าใดเดี๋ยวผมสิไปสู่ฟังครับ ไปครับผม ไปซื้อเครื่องใช้ก่อนครับผม แวะกดเงินซะก่อนครับ โอ้ เมื่อย เงินออกมาแล้วก็ลอยจั่งซี้ละ เดี๋ยววันนี้ผมสิไล่อันเงินส่งบ้านเป็นเรท20เลยบ่ต้องเอาปลายมันดอกครับผม มันไล่ยาก คันไล่เอาแบบ20ถ้วนๆนี่ก็ตกใบละ 2,000 บาทคิดเป็นเงินบ้านเรานะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึง นี่แหละครับผม ประมาณนี้เงินเดือนก็เลยมันก็บอกมันไม่เงินเดือนดอกมันก็แล้วแต่มื้อเฮ็ดงานนะครับผมว่าเดือนบางอย่างที่เฮ็ดงาน23มื้อ เดี๋ยวหักแล้วมันก็จะได้ประมาณนั่นแหละนะครับผมแล้วก็หักไว้อยู่ไว้กินเจ้าของก็ เดือนละ6ใบผมหักไว้เดือนละ60,000 เยนนะครับผมแล้วก็ เหลือนั่นก็ส่งบ้านนะครับผม ส่งบ้าน14ใบก็สิได้อยู่ประมาณ14ใบตกใบละ 2,000 นะครับผม 2,000 บาท10ใบก็ได้อยู่ที่10ใบได้อยู่ที่ 20,000 อีก4ใบก็ได้อยู่ที่ 8,000 สรุปแล้วส่งมาได้อยู่ประมาณ 27,000 กว่าบาท เพราะว่ามันก็มีค่าบริการในการฝากเข้าตู้แล้วก็ ค่าบริการในการโอนไปบ้านเขาอีกนะครับผม ตกไปก็ประมาณเกือบ 2,000 เยนนะครับผมหักไปรวด ได้ดอก 27,000 กว่าบาทต่อเดือนบ่ต่อเดือนเด้แล้วแต่เดือนนะครับผมเดือนหน้าเฮ็ดงาน21มื้อ แล้วก็เดือนช่วงหยุดยาวปีใหม่เฮ็ดงาน19มื้อบ่เฮ็ดงานน้อยมื้อมันก็ได้เงินน้อยนะครับผมอันนี้เฮ็ดงานสูงสุดละ23มื้อต่อเดือนของผมนะครับผม โรงงานผมมันบ่ได้เป็นเงินเดือนนะเขาจ่ายเป็นรายชั่วโมงครับผมเขาไล่ให้เป็นรายชั่วโมงเนาะ มื้อนึง ชั่วโมงในการเฮ็ดงานต่อมื้อกะ ชั่วโมงในการเฮ็ดงานต่อมื้อก็มื้อละ8ชั่วโมงนะครับผม หลังจากนั้นก็เป็น OT ก็มื้อละชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วแต่นะครับผมแล้วก็โอมันก็บ่มีคือสมัยแต่กี้นะครับผม ก็ค่อนข้างที่สิหนักหนาเอาการนะครับผม 27,000 28,000นึงเด้ต่อเดือน อันนี้แบบว่าสูงได้หลายแล้วเด้นะครับผมคิดว่าได้หลายแล้วล่ะ นะครับ คิดเอาตัดสินใจเอานะครับผมอันนี้ก็มาเว้าให้ฟังคร่าวๆซื่อๆดอกนะครับผมเดี๋ยว แล้วรอผมสิกลับบ้านอีหลีก่อนนะผมสิมาเว้าสู่ฟังเรื่องเงินเดือนให้ละเอียดเลยว่ามันเป็นอิหยังจั่งใดเพราะว่าช่วงนี้ผมก็เว้าหยังหลายไปมันก็ ผมเว้าอิหยังหลายมันก็บ่ได้นะครับผมว่าช่วงนี้ผมยังอยู่ญี่ปุ่นอยู่แล้วมันก็อยู่ในการดูแลของเขาอยู่นะครับผม เดี๋ยว ค่อยเจอกันอยู่บ้านเราพุ่นละเรื่องเงินเดือนเดี๋ยวผมสิไปเว้าสู่ฟังนะครับผมว่ามันเป็นจั่งใดหักค่าอิหยังจั่งใดอิหยังจั่งใดเดือนหนึ่ง อิหยังจั่งใดก็เลยครับผมมันมีอีกหลายเรื่องหลายอย่างครับผมแต่ว่าขอบอกไว้ก่อนว่าสำหรับผู้ที่สิมานะผมว่าอย่ามาเถาะนะครับผม ไปทางอื่นได้ไปทางอื่นดีกว่านะครับผมมาแล้วมัน เป็นบ้าอีหลีเด้อครับผมสำหรับผู้ที่มีรายจ่ายหลายๆต่อเดือนนะผมบอกเลยสามารถ เป็นประสาทได้เด้อเป็นซึมเศร้าได้เลยเด้อผมบอกเลยว่า บางทีรายจ่ายรายรับเราบ่พอรายจ่ายมาเฮ็ดงานแล้วบัดนี้หักค่านั่นค่านี้ หักค่านั่นค่านี้แล้ว มันบ่เหลือเก็บก็มีเดะบางคนน่ะอันนี้ผมก็เหลือเก็บเดือนละบ่กี่บาทนึงเดะบ่กี่พันนึงเผลอๆบ่ฮอดหมื่นซ้ำเดะเหลือเก็บต่อเดือนเนาะเพราะว่ารายจ่ายผมก็ มีงวดรถแล้วก็ มีให้เงินเดือนผู้เฒ่านะครับผม ก็สิประมาณนี้แหละรายจ่ายผมต่อเดือนก็ได้เนาะแล้วก็กระจิกกระจุกคนทางบ้านแหน่ซื้อนั่นซื้อนี่แหน่นะครับผมมันก็ ต่างคน มันรายรับรายภาระมันบ่คือกันนะครับผมของผม ก็ถือว่าเดือนนึงก็หลายบาทอยู่นะครับผมรายจ่ายผมก็ เลยเรามาคำนวณเบิ่งแล้วว่า คันแม่นเราอยู่ต่อไปมันก็สิ ถามว่าลำบากบ่มันก็สำหรับผมผมก็ว่าผมบ่ลำบากดอกเพราะว่าผมบ่มีหนี้บ่ได้ไปจื้อหนี้บ่ได้ไปกู้หนี้ทาง บ่ได้ไปกู้หนี้ยืมสินมานะครับผมเพราะว่าผมก็ หนี้สินผมกู้มามันก็เบิดแล้วเนาะเพราะว่าผมอยู่นี่มันก็7-8 ปีแล้วจังซี่นะครับผมมันก็อยู่โตแล้ว ให้มันอยู่ต่อก็อยู่ได้นะครับผมแต่ว่าสิ่งที่เราอยากได้ที่เราอยากสร้างมันก็ สิยากแน่สิใช้เวลาแน่แล้วก็บ่รู้ว่ามันสิได้สร้างมันสิได้เฮ็ดบ่จังซี่นะครับผมมันก็ มันเว้ากันยากครับมันเว้ายากแล้วมัน ผมสิว่าจั่งใดล่ะเนาะคนเรามันคิดบ่คือกันเนาะ แต่ผมเราก็ลองเบิ่งว่าคิดซะว่ามาอยู่นี่มันเคยได้เงินแหละแล้วเราได้เงินน้อยแต่มันยังมีอีกหม้องไปมันก็ยังพอมีอยู่จังซี่นะ บ่แม่นว่ามาหม้องนี้แล้วมันไปทางอื่นบ่ได้จังซี่นะครับผม <sighs> อันนี้จ่มให้ฟัง นะครับผมตัดสินใจเอา ผมอยากเว้าให้คนที่เพิ่นคิดกำลังสิมา แล้วก็คนที่ไปกู้หนี้ยืมสินมา ผมบอกอู้หนักอีหลีนะครับผมเว้าทุกคลิปเอาซะแล้วนะผมก็สิประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวผมก็สิไปหาซื้อเครื่องใช้ก่อน เดี๋ยวเป็นอีหยังจังใดคิดอีหยังเป็นตาไทยผมสิถ่ายสู่เบิ่ง เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังว่าเดี๋ยวนี้ซื้อเครื่องใช้เบิดเท่าใด นะครับผมเดี๋ยวสิไปเบิ่งอัน น้ำมันนี่ผมอยู่ผมมันฟู นะครับผมสิว่าตรง นะครับผมเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันครับผมว่าสิเบิดเท่าใดฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีครับไปละสู้ๆครับผมบ่ไหวกลับบ้านเฮา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ